หรือถ้าให้ผมเปรียบเทียบง่ายที่สุดใกล้ตัวท่านก็เป็นสหกรณ์แล้วกันนะครับทุกท่านครับ แต่ทุกคนเนี่ยนะครับ ไม่ได้เอาเงินไปฝากนะครับในระบบไว้ครับ เพราะทั้งหมดเนี่ยคือเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตเว็บ3ครับ ทุกคนนะครับเหมือนไปธนาคารเนี่ยแล้วเอาเงินไปฝากธนาคารแต่ธนาคารบอกว่าไม่ต้องเอาเงินมาครับ เอาเงินไว้ในกระปุกที่บ้านนะครับ เอาเงินไว้ในกระเป๋าที่บ้าน เอาเงินเก็บไว้ที่ตัวท่านเองได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวเงินมันจะงอกเงยเพิ่มคูณทวีเองโดยระบบนี้นะครับ อยู่ที่ระดับการซื้อ NFT ของแต่ละคนครับ อย่างที่ผมบอกครับว่าเริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อยบาทครับ หรือถ้าท่านมีทุนหน่อยเริ่มต้นหลักพันก็อยู่ที่ 3,500 นะครับ ซื้อตัวที่ 2 ก็อยู่ที่ประมาณ 7,000 นะครับ ก็ไล่ไปแบบนี้ครับหมื่นกว่า 20,000 กว่า 30,000 กว่า ขึ้นไปแบบนี้ครับ จะมีระดับตัวคูณที่ซื้อมาเนี่ยถามว่าเราซื้อ NFT แต่ละระดับมาเพื่ออะไรครับ มันเหมือนเวลาท่านซื้อหวยครับ ท่านบอกว่าท่านแทงน้อยนะครับ ท่านแทงมากท่าน100 คูณ 100อะไรประมาณนี้ครับ ผมก็ไม่ได้เป็นนักเล่นหวยจะบอกว่านั่นมันคือการเพิ่มพูนคูณทวีของผลตอบแทนครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นจะอยู่ที่ตัวคูณครับกับต้นทุนที่ฝาก ก็จะมีตัวคูณตั้งแต่ 1 เท่าครับ จนไปถึง 10 เท่า ระบบแบบนี้ครับเขาเรียกว่าระบบ มัลติพลาย ครับ ก็คือการทวีคูณเพิ่มพูนได้นั่นเองนะครับ และสามารถเพิ่มพูนนะครับได้สูงสุดก็คือ 10 เท่าครับ หรือ 1,000% นั่นเองครับ ทีนี้นะครับพอบอกว่ามีตัวคูณเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย แค่นะครับถือไว้นะครับ เก็บไว้ก็เหมือนมีกระเป๋าวิเศษ มีกระปุกวิเศษ อยากได้เงินเพิ่มก็ฝากสะสมเข้าไปนะครับ สะสมเข้าไป แล้วก็ได้รับผลตอบแทนทุก 12 ชั่วโมง ทุกวันแบบไม่มีวันหยุดแม้แต่วันเดียวนะครับ อยากได้เพิ่มก็มีแต่ฝากเพิ่ม หรือไม่ก็อัปเกรดเป็นตัวที่นะครับ ตัวคูณที่สูงขึ้นเท่านั้นเองครับ แต่ถ้าบอกว่าแค่นั้นอย่างเดียวเนี่ยผมว่ามันไม่น่าตื่นเต้นครับ แล้วก็นะครับหลายท่านก็คงจะต้องรอระยะเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็น 6 เดือน 1 ปี 2 ปี เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่พอใจแล้วก็ทำการทุบกระปุกนะครับทำการเปิดกระเป๋าเพื่อนะครับเอาเงิน MetFi เนี่ยออกมาใช้จ่าย แต่ผมบอกว่าระหว่างที่ท่านรอ MetFi ครับ สิ่งที่ท่านได้รับแบบเหลือเชื่อก็คือท่านจะได้รายได้แบบเมทริกครับเมทริกนะครับคือการได้รายได้ 5% ครับจากคนที่เข้ามาในชุมชนระบบ MetFi ทีหลังท่านครับ แล้วมาอยู่ในพื้นที่ของท่าน ทุกท่านจะเหมือนมีพื้นที่อสังหา มีไร่มีนานะครับ มีห้างสรรพสินค้า มีโรงแรม มีคอนโด แล้วรอคนมาอยู่ครับ เขาเลยบอกว่าการซื้อ NFT 1 ตัวเนี่ยเหมือนกับการซื้อ 1 ตึกครับ ถ้ามีคนมาอยู่ 1 คนก็ได้ 5% ครับ กลายเป็นว่าถ้าคูณจำนวนทั้งหมดของนะครับห้องว่างที่ท่านมีอยู่เนี่ยพื้นที่ว่างที่ท่านมีอยู่เนี่ยจะได้ผลตอบแทนสูงถึง 442,860% ครับ ทุกท่านลองคิดดูนะครับ ถ้าเราซื้อแค่ 100 ดอลลาร์เนี่ย แต่เราได้รับผลตอบแทนสูงสุดเนี่ย 440,000 กว่าดอลลาร์หรือ 15 ล้านบาท เท่ากับว่าตัวที่1เนี่ยนะครับ ลงทุน 3,500 ครับ แต่ได้รับโอกาสในการได้รายได้เมทริกอยู่ที่ 15 ล้านบาท และถ้าซื้อหมดครบทั้ง 10 ตัวเนี่ยนะครับ โอ้โห น่ากลัวมากๆครับ ก็จะมีรายได้สูงถึง 15,000 ล้านบาทนั่นเองครับ ถ้ามันเป็นไปได้แค่ 1% นะครับ มีคนเข้ามาทีหลังเราเนี่ยอยู่ในเมทริกของเราเนี่ย แล้วเราได้ 1% ก็ 150 ล้านบาทแล้วครับ แล้วเวลาที่ท่านซื้อ NFT เนี่ยนะครับ ท่านซื้อมา 1 ตัวเนี่ย ท่านจะได้เพชรฟรีครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ตอนหลังครับว่ามันคืออะไร แต่เป็นเพชรที่มีมูลค่าในอนาคตมากครับ เพชรฟรีนะครับ ได้มาจากการซื้อ NFT อยู่ที่ 10% ของราคา NFT ตัวนั้นนะครับ แล้วทุกท่านรู้ไหมครับว่าถ้าทุกท่านเนี่ยนะครับ ถือไว้แค่ 2 ปีเนี่ย มูลค่าของที่ท่านได้มาเนี่ยนะครับ เพชรฟรีตัวเนี้ยที่ท่านได้มาเนี่ย มันเพิ่มขึ้นอย่างน้อยเนี่ยเป็น 10 เท่าแน่นอน ก็เท่ากับว่า NFT ทุกระดับเนี่ยท่านได้รับมาฟรีๆครับ แค่ของแถมมาเนี่ย มูลค่าในอนาคตก็ทำให้ทุกท่านเนี่ยเหมือนได้มาฟรีแล้วครับ แล้วก็ระดับตัวคูณก็จะมีความแตกต่างกัน บางท่านอาจจะมองว่า เอ๊ะ คูณ 1 เท่ากับคูณ 2 เท่านะครับ คูณ 5 เท่ากับคูณ 6 เท่า มันดูไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ ผมอยากจะบอกว่าแตกต่างกันมหาศาลครับ เวลาผ่านไปนะครับ 4 ปี 5 ปี ยิ่งแตกต่างกันเป็นหมื่นเท่าหรือเป็นล้านล้านเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ มันแตกต่างกันเยอะมากครับ เพราะฉะนั้นเวลาจะกลายเป็นว่ามีค่ามากๆในระบบนะครับของ multiplier นะครับในระบบตัวคูณ เพราะทำให้ทุกท่านเนี่ยมั่งคั่งอย่างรวดเร็วครับ ช้าที่สุดครับ 2 ปีท่านต้องกลายเป็นมหาเศรษฐีอย่างแน่นอน เนี่ยแหละครับรายได้ของตัวคูณ multiply แล้วก็รายได้จากการที่ท่านมาก่อนเขาเรียกว่า matrix ครับ